Feel Good ได้บ่อยอร่อยทุกอย่างที่ 7-Eleven
ข่าวแรกในวันนี้จะพาไปเกาะติดกันก่อนสำหรับเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งปรากฏว่าทางด้านกองทัพภาคที่ 2 ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ปรากฏว่ากองทัพของทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงอยู่ที่ฐานที่มั่นและย้ำนะครับว่าต้องการให้ประชาชนนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ออกมารายงานนะครับสำหรับภาพรวมเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 8 สิงหาคมว่าขณะนี้กองทัพของทั้งสองฝ่ายยังคงมีการเดินหน้าวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองและไม่มีการปะทะฝ่ายไทยของเรายังได้มีการเตรียมความพร้อมและก็ติดตามภาพรวมอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม GBC ที่ผ่านมาส่วนการดูแลผู้อพยพส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนนั้นยังคงให้การหนุนอำนวยความสะดวกในพื้นที่รวบรวมประชาชนอีกมากกว่า 300 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัดด้วยกันซึ่งก็หมายความว่าลดลงมานะครับจากวันที่ 7 สิงหาคมอีกเกือบ 50 จุดยอดรวมที่มากกว่า 57,000 คนลดลงมาจากวันที่ 7 สิงหาคมที่มากกว่า 4,700 คนทางนี้ฝ่ายปกครองเปิดเผยว่าได้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าไปเพื่อดูแลบ้านเรือนของประชาชนอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเน้นย้ำว่าในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมแล้วต้องยอมรับว่าทุกอย่างยังคงไม่กลับเข้าสู่ปกติขอย้ำว่าให้ประชาชนนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ ทางด้านของพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ยังคงมีการพบทุ่นระเบิดอยู่เยอะในพื้นที่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่บริเวณปราสาทตาควายที่อำเภอพนมดงรักของสุรินทร์ซึ่งก็จำเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องมีการประสานงานกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อดำเนินการเก็บกู้ต่อไป ในขณะที่ชาวบ้านในศูนย์อพยพอำเภอเมืองสุรินทร์ในตอนนี้ก็เปิดใจนะครับว่ายังคงมีการลุ้นกันต่อว่าเจ้าหน้าที่จะมีการประกาศอนุญาตให้สามารถกลับเข้าไปในพื้นที่ได้เมื่อไหร่ซึ่งบางส่วนก็เปิดใจว่าตอนนี้ยังคงมีความกังวลการสู้รบก็เพราะว่าไม่เชื่อใจทางฝ่ายกัมพูชาว่าหลังจากนี้จะมีการทำตามข้อตกลงหรือไม่อย่างไร ทางนี้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพนมดงรักและอำเภอกาบเชิงซึ่งอยู่ติดกับชายแดนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าไม่ไว้ใจกัมพูชาเพราะว่าที่ผ่านมานั้นกัมพูชาเองไม่เคยทำตามข้อตกลงจึงกังวลว่าถ้าเกิดว่ากลับเข้าไปสู่พื้นที่แล้วก็มีความเสี่ยงว่าอาจถูกโจมตีอีกเพราะว่าเป้าหมายของกัมพูชานั้นไม่ได้เป็นฐานทหารแต่เป็นชาวบ้านและเป็นโรงพยาบาล ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลจากพื้นที่ปะทะก็ต่างเริ่มเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้านไปแล้วหลังจากที่ต้องมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงเป็นเวลานานประมาณ2สัปดาห์ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกเหตุผลที่กลับบ้านก็เพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินไร่นาและก็สัตว์เลี้ยงอีกด้วย ทางด้านของนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็เปิดเผยว่าในขณะนี้ถ้าเกิดว่ามองจากภาพรวมจะเห็นว่าหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับจากการประเมินประชาชนในพื้นที่ที่อำเภอบัวเชษฐ์อำเภอสังขะอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทในตอนนี้ก็สามารถกลับบ้านไปได้แล้วครับ ส่วนที่อำเภอพนมดงรักประชาชนเริ่มกลับได้ยกเว้นที่ตำบลตาเมียงแล้วก็ตำบลบักไดซึ่งยังคงมีการตรึงกำลังของกองทัพอยู่และจะมีการประชุมเพื่อประเมินภาพรวมกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทางจังหวัดก็เปิดเผยว่าได้มีการเตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้ายประชาชนกลับบ้านโดยได้มีการประสานงานกับศูนย์พักพิงและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.พร้อมมีการจัดรถรับส่งและก็ทีมงานมาคอยหนุนโดยคาดว่าอาจใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการเริ่มส่งประชาชนกลับบ้านโดยเปิดเผยกับว่าให้ความสำคัญอย่างมากกับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงและบุคคลที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษอีกด้วย ส่วนด้านมาตรการความปลอดภัยครับทางจังหวัดเปิดเผยว่าตอนนี้ยังคงมีการเดินหน้าดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการจัดทำหลุมหลบภัยจากงบประมาณการบริจาคซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการรองรับที่มีการวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบโดยคาดว่าภายในอีกไม่กี่วันก็จะสามารถประกาศสิ้นสุดสถานการณ์และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเยียวยาต่อไปนะครับพร้อมกับออกมาเสนอว่าต้องการที่จะให้ภาครัฐนั้นพิจารณาเดินหน้าออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนต่อไปอีกด้วย ส่วนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการอพยพหนีเหตุการณ์ปะทะบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในตอนนี้นะครับก็พบว่าต่างมีการเริ่มทยอยขนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ขึ้นรถยนต์เพื่อเดินทางกลับบ้านไปแล้วที่อำเภอบ้านกรวดเพื่อกลับไปใช้ชีวิตทำมาหากินกันต่อตามปกติซึ่งหลายคนก็บอกกับนักข่าวของเรานะครับว่าในตอนนี้ยังคงรู้สึกกังวลแม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงไปแล้วแต่ก็มีความไม่มั่นใจในกัมพูชานะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ